โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้มาอยู่ในฟาร์ม สิบเก้า เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็วันนี้ครับมาอยู่กับหกล้อคันใหม่นะนะครับผมเป็นหกล้ออ่าวิ่งงานเกษตรนะครับผมนี่ครับก็คันนี้ครับเป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงนะคันนี้ นะครับบิวใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดสีชุดโครเมียมล้อยางกระทะนะครับนี่กันหมาถังน้ำมันหม้อแบต กระบะใหม่ <laughs> นะฮะแล้วก็กรอบไฟท้ายใหม่นะครับผมแล้วก็สะท้อนแสง ใหม่เหมือนกันนะครับผมนี่ เบิกใหม่เบิกใหม่นะท่อใหม่นะครับหม้อลมใหม่ แล้วก็หมวกใหม่กระจกใหม่ราวไฟใหม่ อ่านี่เลย แต่งมาก็คลีนๆนะครับผมก็โดยรวมแล้วก็หล่อจัดอะนะครับ มีราวไฟด้วยนะมีปัตตานีครับ อ่านี่ครับผม นี่ครับเพ้นลายหมวกมาด้วยนะบารมีพ่อแม่ภายในภายในก็จะแบบเดิมหน่อยนะนะครับมีแต่แอร์แอร์มีฝั่งเดียวด้วยเป็นไงไม่มีอ่าหน้าปัดอะไรเลยนะอ่าโอเควันนี้นะครับรถใหม่ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปขนขี้ไก่แล้วกัน นะครับเดี๋ยวพาไปรับขี้ไก่ที่โรงงาน เอ่อโรงงานอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้เขาจะขายแบบพวกปุ๋ยพวกอะไรนี่แหละนะ นะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปส่งที่ไร่นะครับให้ลูกค้ากันอยู่ตรงไหนวะ อืมแถวแถวไร่สีนี่แหละนะนะครับ อ่าเดี๋ยวขนใส่ให้เต็มหกล้อเลย นะครับไปเดี๋ยวเราไป อ่าไปขนขี้ไก่ก่อนไปขึ้นขี้ไก่ แต่วันนี้เราจะขับรถตักด้วยนะไม่ได้ขับรถตักนานแล้วนะครับ อ่าพอดีไปได้รถตักมาใหม่นะ เออมีแต่ของใหม่ๆครับช่วงนี้ อ่า เดี๋ยวพาไปซิ่งหกล้อสักหน่อย ยังคงความท่อลั่นไว้เหมือนเดิม อ่าท่อแต่งท่อแต่ง รถแต่งก็ต้องแบบท่อแต่งนะ ท่อนี่ก็จะหวกเอ่อหนวกหูชาวบ้านหน่อย <laughs> นะครับ นี่โอ้วิ่งดีว่ะ เออ อันนี้เป็นงานแรกของคันนี้เลยนะครับ อ่าไปครับ อ่าขอลั่นหน่อยขอลั่นหน่อยนะครับทางคอนกรีต อ่าฝนตกนะช่วงนี้ตามถนนลูกรังมีแต่หลุมโอ้โหขับยากมากเลย นี่ เอ พี อาร์ ครับผม โอ้โห โอ้เลี้ยวไปไป ลื่นลื่นสงสัยถนนลื่น อ่า นี่เดี๋ยวเราถึงโรงงานแล้วนะฮะ ไหนว่าทางเข้าอยู่ไหนวะนี่ อันนี้น่าจะเข้าได้สองฝั่งนะ อ่าเข้าฝั่งนี้โอ้ทางเข้าเหมือนอะไรนี่ โอ้ยพอดีเลยอ่ะ อันนี้สิบล้อเข้ามาไม่ได้นะมาได้แค่หกล้อ นะครับหกล้อเกษตร อ่า เดี๋ยวเราตั้งลำรถไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถตักแต่งเออ รถตักเราก็จะแบบ ทีเด็ดหน่อย จริงๆเป็นรถแจกนี่แหละนะฮะฝรั่งทำ นี่เลยนะเดี๋ยวขับออกมาก่อน วันนี้วันนี้เราขับเองไม่มีใครขับให้ นี่รถตักรถตักมันก็เก่าแล้วนะ นะครับ นี่โอ้โหสภาพก็ผ่านการใช้งานมานิดหน่อย โชว์เครื่องนะครับเครื่องสวยจัดนะ กี่สูบอะแปด แปดสูบนะครับ มีไฟมีต่อพ่วงได้ด้วย นี่ดูล้อ เฮ้ยล้อล้อน่าจะเอาน่าเอาไปทำรถไถอ่ะ นะฮะน่าเอาไปใส่รถไถจัดล้อสวยมากนะฮะ อือหือกลมๆอ้วนๆ อันนี้ที่ตักนะครับก็ตักได้ทีละนิดนึงนะเพราะมันเป็นรถตักเล็กนะครับ อ่าแต่ว่าเป็นตู้แอร์นะนี่ ตู้แอร์ตู้แอร์ดูกระบอกไฮดรอลิกโคตรใหญ่ นะครับ ไหนมาดูภายในซิ โอ้ภายในกระจกฟิล์มน่าจะแบบหมดอายุสภาพการใช้งานไปแล้ว โอ้หมอกจัดเลย <laughs> นะครับ อันนี้หน้าปัดนะแล้วก็มี control เข้าสู่โหมดรีวิวรถเฉย แต่ว่าตักขี้ดีกว่าครับผมอันนี้ขี้ไก่นะก็เขารับมาขาย นี่ตักดีอ่ะ มีเสียงอะไรด้วยวะ นี่รถตักรถตักไม่ได้ขับรถตักนานแล้วเป็นปีแล้วมั้งนี่ นะครับ รื้อฟื้นวิชาหน่อย นี่ครับเทไปเลย เราน่าจะตักหลายตักอยู่แล้วก็จะเต็ม ปึ๊บอ่าโอเค ขับรถตักยาวๆ นะครับ รถตักแขนถึงพอดีครับรถตัก ตักใส่สิบล้อไม่ได้นะคันนี้เพราะว่ารถสิบเอ่อสิบล้อมันสูง เสียงขี้ครับขี้เหมือนขี้เปียกเลยอะดังแปะแปะแปะนะฮะ <laughs> โอ้โห เหมือนขี้โดนน้ำอ่ะ โอ้ไม่ค่อยชินกับรถตักเลยมันโยกหน่วงยังไงไม่รู้นี่ อืม ขับแบบสมจริง อ่าโอเค เฮ้ยขับดีอยู่นะรถคันนี้ มันตักได้ทีละอ่าสาม ตักละเท่าไหร่วะสาม สามตันนะครับ หรือเปล่า ไม่ถึงว่ะน่าจะได้ตักละประมาณตันหนึ่ง เห็นในนี้มันบอกว่าสามตันนะถ้าชีวิตจริงน่าจะไม่ถึงอ่ะ อ่าโอเครถเรามีตะแกรงนะนะครับ ขี้เหลือๆดูทรงแล้วเราน่าจะขนไม่หมด เราซื้อแค่เอ่อ คันรถเดียว ไปเทไปเลย อันนี้เพิ่งขนดูเที่ยวแรกเลยเลยทำเสร็จไม่ได้เทสไม่ได้อะไรเลยนะ ทำเสร็จก็เอามาวิ่งงานเลยครับว่าแต่ระบบไฟไม่บั๊กก็พอ <laughs> นะฮะ โอ้แต่ว่ารถตักคันนี้แบบโคตรสมจริงนะดูดิเพลาหมุนได้ด้วยอ่ะ เนี่ยแล้วก็สายไฮดรอลิกนะครับใช้งานได้ นี่ เดี๋ยวใส่ด้านหลังหน่อยด้านหลังเหงาแล้วด้านหลัง อ่าเทด้านหลังหน่อย อันนี้เทด้านหน้านะนี่ อันนี้ขับถ้าขับด้านไอ้ภายในนี่มองไม่เห็น <laughs> เพราะว่าบัง นี่ ขับแบบมืออาชีพ เนี่ยเป็นไง ไม่โดนรถสักแอก เอ้ยเบรกเกือบไม่อยู่ นะครับ ไปเทเลยแล้วกันครับ นี่ เทเลยครับผมเทเลย อ่า โอ้ล้อตะแคงได้ด้วยเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวก็จะเต็มแล้วนะฮะ ตักนี้เต็มไหมนี่ เอ้ยเต็มแล้วครับผม เฮ้ยมันเต็มไวเว้ย เต็มแล้วเต็มแล้วครับอืม โอเค อ่า ถ้าตักใส่สิบล้อน่าจะไม่ไหว นะครับโอ้ดูหกล้อเราดีครับ แหนบกดหลังเลยนะนะครับ นี่หลังกดหน้าเชิดเลย นะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปเทดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราวิ่งมาตรงไร่สีนะเดี๋ยวเรามาร์คแผนที่ไว้ จะได้ไม่หลง ไม่ก็เดี๋ยวเราวิ่งตามคอนกรีตมาก็ได้ผมขี้เกียจไปทางโคลนแล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวรถติดนะ นะครับแต่ว่าถ้าลัดมานี่ก็จะใกล้กว่านะผมว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปดีกว่าครับผม มาทางไหนกับทางนั้น นี่เป็นไงเอ้ยใส่แล้ววิ่งดีอะ ไหวชิวเฉยเลย อ่าไปแล้วครับผมก็ได้ขี้เรียบร้อย งานแรกก็ประเดิมด้วยขี้กันเลยทีเดียวครับ อ่าขนขี้ นี่นี่เลี้ยวไปเลยครับผมปึ๊บโอ้ไหลไหลไหลหลุดโค้ง โอ้ลื่นนะ แหม เลี้ยวก็ไม่อยากจะไปนะลื่นจัด เดี๋ยวเรากลับทางนี้ดีกว่าทางเดิมทางบ้านเรา ผมขี้เกียจขับอ้อมนะ ถึงทางนี้มันจะลุยโคลนแต่ก็ มันใกล้กว่า ถนนแต่งด้วยเป็นไงโอ้ย ไม่ไหวเลยได้นี่ โคลนนี่คือแบบจมไปครึ่งคันอะ รถนะครับ อย่างนี้อันนี้บ้านเรา อันนี้เราวิ่งผ่านบ้านไปแล้ว ลุย น่าจะไม่ใช่ถนนนะน่าจะเป็นบวกโคลนมากกว่า อือเอาเรียบร้อยเลย เรียบร้อย บวกแรกก็จมซะแล้ว อ้าว อ้าว ไหวไหมเอาชิบหายแล้วติด อ้าวติดจนได้นะนี่ โอ้โหมาคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ย ดึงก่อน <laughs> ต้องดึงครับผมเฮ้ยดึงไม่ได้ ชิบหายแล้วดึงไม่ได้ ทำไมดึงไม่ได้ เอาแล้วดึงไม่ได้ครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยได้แล้วได้แล้ว ตกใจหมด อืมจมไปอีกบวกหนึ่งครับผมอืม โอ้โหข้างหลังนี่คือแบบไอ้ไอ้ที่สะท้อนแสงเราแบบลากพื้นไปเลยนะ เดี๋ยวเราเลี้ยวทางนี้ ว่าคลิปที่แล้วเอ้ยไม่ใช่คลิปที่แล้วเราไอ้ตอนตอนขามาเราขับเลย <laughs> อุ้ยทำไมยกล้อนี่ โอ้ย ยกล้อเฉยเลย เนี่ย เออเนี่ยมันยกล้อนี่ <laughs> หกล้อแต่งก็ธรรมดาครับ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดดหน้าโดดหลังผมว่าวิ่งได้เที่ยวเดียวนี้ขายทิ้ง <laughs> เอาแล้วติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว แม่ ติดให้ได้เลย เดี๋ยวผมจะดึงยังไง ดึงอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวใกล้จะถึงถนนใหญ่แล้ว จะเป็นไทยแล้ว อ่าเราจะเป็นไทยแล้วนะฮะ เดี๋ยวถ้าทางตรงก็จะวิ่งดี นะครับ เลี้ยวเข้าทางไหนนี่ทางนี้ป่ะ อ่านี่ครับ ขี้ไก่สดๆ เดี๋ยวเราเทไว้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นไร่นะครับเป็น ไร่ ไร่ข้าวไร่อะไรไปนี่แหละ นะครับสั่งขี้ไก่มาลงนะ นี่ยกดำครับแม่เทพๆอ่าเป็นไงเฮ้ยสุดจัด ไปเทลงไปเทลงไป อ๋อเทไม่ลงแล้วนี่สงสัยขี้ติด <laughs> ใส่ขี้ติดนะ เออเนี่ย อ่าดำลงดำลงดำลง เอ้ยดำไม่ลงดำค้าง โอเค ส่งงานครับส่งงาน ขี้ไก่หนึ่งคันรถหนึ่งเที่ยว กองกระเจาะหนึ่งครับเทออกมา ก็น่าจะใส่ได้อยู่บ้างนิดนึง นะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมหกล้อแต่งนะ นี่ครับเดี๋ยวถ้าชอบจะเอามาเล่นให้ดูอีกนะครับคันนี้ ขายอยู่นะครับก็ใครสนใจติดต่อได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ